สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่านวันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานเนื้อหาก็จะต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าหลังจากที่พระเอกของเราจั่วฟานนั้นได้มายังภูเขาเซียนโม่อีกครั้งเขาที่ได้นำทรัพยากรการบ่มเพาะซึ่งในที่นี้นั้นก็เป็นมนุษย์นั่นเอง สิ่งที่จั่วฟานมอบให้นั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นสาระสำคัญหนึ่งในเคล็ดวิชาที่ เป็นวิชาที่ บอกได้เลยว่าหากผู้ใดฝึกฝนสำเร็จนั้นจะทรงพลังเป็นอย่างมากทว่าอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งนี้นั้นภายใต้ชื่อของคัมภีร์ลับเก้าสมถะหรือว่าคัมภีร์ลับจิวโย หากมันนั้นผิดพลาดไปแม้แต่นิดเดียวใครก็ตามที่ฝึกฝนมันโดยไม่สมบูรณ์ก็จะไม่ต่างอะไรจากผู้ที่ เดินเข้าไปหากับนรกหรือว่าความตายซึ่งจั่วฟานของเราก็ไม่ได้บอกบางประโยคนะครับรวมไปถึงเคล็ดวิชาการฝึกฝนที่แท้จริงไปทำให้เจ้าเฉิงในวันนี้นั้นก็มิต่างอะไรจากคนที่เสียสติไปแล้วจั่วฟานของเรานะครับที่ ยืนมองเจ้าเฉิงนะครับ และแล้วในเวลานี้หลังจากไอ้เจ้าเฉิงมันได้ทำการดูดกลืนเหล่าผู้คนดูดกลืนทรัพยากรที่จั่วฟานนำมาให้นั้นในที่สุดจั่วฟานของเราก็ไม่ได้สนใจหรือว่าทนดูอีกต่อไปเดินออกมาจากประตูและประตูได้ปิดลงภาพตัดมาที่เจ้าเฉิงบัดนี้เขาได้ถูกพลังปานนะครับคืนพลังสีดำห่อหุ้มไว้อย่างสมบูรณ์และวิญญาณของเขานั้นก็รู้สึกสับสนจิตวิญญาณรวมไปถึงสาระสำคัญสติปัญญาของเขานั้นงงงวยทว่าอย่างไรก็ตามนะครับเขากลับไม่สนใจเขาสนใจเพียงแค่อย่างเดียวเพราะว่าตอนนี้นั้นทุกครั้งที่เขาสามารถดูดกลืนและทำมันทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองแข็งแกร่งขึ้นพลังของเขาในตอนนี้นั้น เขารู้สึกว่าตัวเองสามารถควบคุมโลกใบนี้สามารถควบคุมโลกได้ทั้งใบคืนพลังโมเมนตัมรวมไปถึงความน่าเกรงขามของเขาที่ส่งผ่านออกมานั้นมันน่ากลัวเป็นอย่างมากเขานั้นดูเหมือนว่าจะไม่ต้องหวาดหวั่นหรือกลัวเมธีแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไปและหากมันเพิ่มขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเช่นนี้ทุกๆวันน่าจะทำให้เขานั้นทะลุผ่านขั้นเมธีหรือว่านักบุญไปได้เป็นแน่แท้แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในขณะที่เขารู้สึกดีนั้นจั่วฟานของเรา ก่อนหน้านี้ที่เขาเห็นมันเป็นแค่เพียงความยุ่งเหยิงนะครับและคืนพลังที่ ไม่สอดคล้องกันเป็นพลังวัดเป็นลมปราณที่กำลังปั่นป่วนอย่างไม่ต้องสงสัยดูเหมือนว่าเจ้าเฉิงนั้นจะไม่สามารถรับรู้อะไรได้อีกต่อไป ท้ายสุดแล้วมันก็แค่ความแข็งแกร่งครึ่งๆกลางๆพลังที่ปั่นป่วนไม่อาจสามารถบรรจบได้นั้นต่อให้ดูซับกลืนกินพลังงานจากมนุษย์ที่จัวฟานนำมามากสักแค่ไหนมันก็เป็นเพียงแค่การ เป็นแค่การเพิ่มพูนเปลี่ยนแปลงพลังเชิงปริมาณเท่านั้นแต่ในด้านของการเพิ่มพลังเชิงคุณภาพนั้นไม่มีทางที่จะทำให้เขานั้นทะลุคอขวดทะลุไป เหนือกว่าระดับขั้นนักบุญหรือว่าขั้นเซียนได้อย่างแน่นอน หลังจากที่จัวฟานนะครับเปิดประตูหินและเดินออกมาในเวลานี้ภาพก็จะตัดสลับมาอีกครั้งจัวฟานของเรานั้นก็ได้พบกับลีจิงเตียนลีจิงเตียนนั้นโค้งคำนับและพูดขึ้นในทันทีว่าพ่อบ้านจัวตอนนี้นั้นได้มีคนส่งสารมาว่าพวกเขา ต้องการที่จะ ให้ท่านนั้นไปที่ที่แห่งหนึ่งตำหนักตันเจีย ส่วนผู้ที่สั่งนั้นไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็น เมธีแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์หลีจิงเตียนนะครับที่รออยู่ด้านนอกนั้นหลังจากที่เขารออยู่เป็นเวลานานก็รีบมา มอบแผ่นหยกส่งสารให้กับจัวฟานเพื่อรายงานในทันทีจัวฟานอดไม่ได้ที่จะเลิกคิ้วนะครับและหยิบแผ่นหยกนั้นออกมาดูและถามว่าเฮ้ต้องการที่จะให้ข้าไปพบงั้นเหรอนักบุญคนไหนเมธีคนไหนกันแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์ข้าที่เพิ่งเริ่มทำสงครามกับได้รับการนัดหมายจากคนของภูเขาศักดิ์สิทธิ์นี่มันหมายความว่ายังไงและแล้วนะครับจัวฟานของเราก็จ้องมองรายละเอียดในแผ่นหยกนั้นเมื่อเห็นแล้วว่าคนที่ออกคำสั่งนี้นั้นก็ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นเมิ่งเสี่ยวเฟิงไอ้เมิ่งเสี่ยวเฟิงไอ้เด็กนี่นั้นมันเอาอีกแล้วตอนนี้นั้นมันยังอยู่ในขอบเขตอยู่ในนิกายตำหนักตันเจีย ข้านั้นจะต้องให้บทเรียนกับมันเสียหน่อยแล้วที่บังอาจยังคงยุ่งอยู่กับชิงเฉิงของข้า ตุบตูมด้วยแรงนะครับ การบีบมือของจัวฟานอย่างรุนแรงบัดนี้เขาได้บดขยี้แผ่นหยกที่อยู่ในมือของเขาจนแตกสลายไปดวงตาของจัวฟานเต็มไปด้วยความโกรธท้ายสุดแล้ว ดูเหมือนว่าไอ้หนูนี่นั้นมันไม่เลิกตอแยจริงๆหลี่จิงเตียนเมื่อเห็นเช่นนั้นก็ถามขึ้นในทันทีว่าพ่อบานจัวท่านนั้นจะไปพบไหม จัวฟานของเราพยักหน้าเล็กน้อยนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่าแน่นอน เจ้านั่นเป็นเมธีแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยๆข้านั้นก็ควรไว้หน้าพวกมันหน่อยไม่ใช่เหรอ ในฝั่งของหลี่จิงเตียนนั้นก็รู้สึกงุนงงนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่าเฮ้ตอนนี้นั้นเรายังคงต้องไว้หน้ามันอีกงั้นเหรอแม้แต่ผู้คนในตระกูลดั้งเดิมของเราผู้อาวุโสนั้นก็ยังสามารถที่จะจัดการปราบเขาได้ง่ายๆไม่ต้องพูดถึงพลังของพ่อบ้านจัวที่คงจะบดขยี้พวกเขาได้ทุกวินาทีมันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮ่าฮ่าฮ่ายิ้มและเงยหน้าขึ้นนะครับหลี่จิงเตียนก็หันไปมองและพูดกับจัวฟานแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับจัวฟานของเราพยักหน้าเห็นด้วยเขาพูดขึ้นในทันทีว่าสิ่งที่เจ้าพูดมานั้นมันก็สมเหตุสมผลแค่เมืองเสี่ยวเฟิงนะ พลังของไอ้นั่นมันไม่น่ากลัวอะไรหรอก สิ่งที่ข้าไม่อยากให้มีปัญหานั่นก็คือ เนื่องจากสถานการณ์โดยรวมตอนนี้นั้น มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะเปิดเผย และก่อสงครามกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่เริ่มแรก มันหมายความว่ายังไงงั้นเหรอ จัวฟานของเราจึงพูดต่อในทันทีว่าเมิงเซียวเฟิงนั้นหาได้ใช่ตัวตนที่ยิ่งใหญ่อะไรเลยไม่ ในฐานะที่เขานั้นอยู่ในขั้นนักบุญระดับต้นๆหรือระดับกลาง มันไม่มีปัญหาที่เราจะจัดการกับมันได้ทุกเมื่อ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอย่าลืมคนที่อยู่ด้านหลังของมันนั่นก็คือภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลูกที่ 6 ด้วยการที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ 6 นั้นมันอยู่เชื่อมต่อมีอาณาเขตติดกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ 7 ตอนนี้นั้นเราได้ส่งคนไปเจรจาเพื่อที่จะ ขอใช้งานบ่อน้ำพุแห่งความเยาว์วัยที่อยู่ภายใต้การปกครองอยู่ภายใต้การดูแลของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้ง7เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และยังไม่ได้รับความร่วมมือ ตอนนี้นั้นเราควรไม่สร้างปัญหาจะเป็นการดีที่สุดท้ายสุดแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะจับมือร่วมกับตระกูลมังกรแล้ว แต่ข้าอยากใช้เวลาอีกนิด ในการทำให้สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ทำให้ซานซี่น้อย รวมไปถึงเยลินและเชลเออร์นั้น ได้เพิ่มพลัง ให้ตัวเองนั้นพร้อมมากกว่านี้ มันจึงไม่เหมาะที่เราจะฉีกหน้าไอ้พวกภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในเวลานี้ และจั่วฟานนั้นนะครับก็ได้พูดขึ้นด้วยดวงตาที่เป็นประกาย จั่วฟานกล่าวอีกครั้งด้วยรอยยิ้มว่า ตอนนี้นั้นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนั่นก็คือ อาณาเขตของจักรพรรดิทั้งหมดจักรพรรดิทั้ง8นั้นยังไม่ได้รวมเป็นปึกแผ่น หากเรารีบที่จะฉีกหน้าในฝั่งของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในเวลานี้ เรานั้นจะโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง เราจะโจมตีจากทั้งสองฝ่ายเอ๋แปดจักรพรรดิงั้นเหรอ หลี่จิงเทียนนั้นนะครับ ก็ได้สงสัยและพูดขึ้นในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอทำไมล่ะ เนื่องจากบัดนี้นั้นตระกูลหลัวรวมไปถึงเหล่าผู้อาวุโสนั้นแต่ละคนสามารถทรงพลังและแข็งแกร่ง และมีอำนาจพลังมากพอที่จะกวาดล้างพวกเขาได้จั่วฟานของเรานั้นนะครับ ก็ได้ เกาศีรษะของตัวเองและยิ้มจากนั้นก็พูดขึ้นในทันทีว่าไม่ใช่ไม่ใช่ มันไม่ใช่อะไรแบบนั้น ด้วยวิธีนี้นั้นมันจะทำให้ ในฝั่งของแปดจักรพรรดินั้นแค่หวาดกลัว เปลี่ยนจากสว่างเป็นมืด และแน่นอน หากเราทำเช่นนั้น โดยที่ผีผาม พวกมันก็จะรอโอกาสที่จะตอบโต้พวกเราได้ทุกเมื่อ เมื่อมันนั้นตั้งหลักได้เมื่อไหร่ รับรองได้เลยว่ามันจะต้องแว้งกัดเราอย่างไม่ต้องสงสัย อย่าลืมสิผู้อาวุโสหลี เจ้าลืมบทเรียนของจักรวรรดิดาราดาบและไปหลี่จิงเว่ยในอดีตไปแล้วงั้นเหรอ หากเราสู้กับภูเขาศักดิ์สิทธิ์ในอนาคตอันใกล้นี้ และในฝั่งของอาณาเขตภายใต้การปกครองของจักรพรรดิทั้ง8นั้น ที่อยู่ด้านหลังเราหากเราไม่สามารถนำพวกมันรวมกันเป็นปึกแผ่นเพื่ออยู่ภายใต้อาณัติของเราได้โดยสมบูรณ์แล้วเกรงว่าในเวลานั้นเราที่ต่อสู้กับภูเขาศักดิ์สิทธิ์คงจะโดนพวกนั้นเล่นงานจากสวนหลังบ้านแน่จงใช้เหตุการณ์นั้นเพื่อเป็นบทเรียนและใช้มันในอนาคตของเราเหตุการณ์นี้นั้นเป็นบทสอนบทเรียนอันดีเลยล่ะหากเรานั้นไม่สามารถรวบรวม ให้อาณาเขตของจักรพรรดิทั้ง8อยู่ภายใต้เราและล้อมรวมกันให้เป็นปึกแผ่นเป็นเปรียบประดุจดังเหล็กกล้าได้ เราโจมตี และโดนลอบทำร้าย จากสวนหลังบ้านในเวลานั้นเราจะต้องมีปัญหาแน่นอนในที่สุดลีจิงเตียนก็พยักหน้านะครับเขายิ้มและเกาหัวของตัวเองด้วยความเขินอายจากนั้นก็พูดขึ้นในทันทีว่าโอ้พ่อบ้านจั่วท่านยังคงรอบคอบเหลือเกินท้ายสุดแล้วเราจึงต้องรอเวลาที่จะ รวมตัว ผนึกกลุ่มแปดจักรพรรดิให้อยู่ภายใต้อาณาเขตของเราและค่อยดำเนินแผนการไปทีละขั้น จั่วฟานพยักหน้านะครับและพูดขึ้นในทันทีว่าใช่แล้ว เมื่อใดก็ตามที่เรานั้นรวบรวม อาณาเขตและรวบรวมแปดจักรพรรดิเข้าด้วยกันแล้วเรานั้นก็จะไม่ต้อง หวาดหวั่นอะไรเรานั้นสามารถเคลื่อนไหวและใช้พลังทั้งหมดของตัวเองนั้นบุกจู่โจมภูเขาศักดิ์สิทธิ์ได้โดยไม่ต้องมีอะไร ห่วงข้างหลังฮ่าฮ่าฮ่ามองย้อนกลับไปนะครับในห้องลับจั่วฟานยิ้มและ พูด จั่วฟานยิ้มนะครับและเดินออกไปในทันที หลังจากนั้นดีจิงเตียนก็รีบตามมาในทันใด เอาละดูเหมือนว่าเมิงเซียวเฟิงนั้นจะโดนจั่วฟานเล่นเข้าให้เหลวการที่เขาเชิญจั่วฟานหรือว่าตามจั่วฟานให้ไปพูดคุยครั้งนี้นั้นจั่วฟานของเราจะใช้เมิงเซียวเฟิงนี้เพื่อเป็นเหยื่อล่อให้คนกลุ่มนั้นได้ลงจากนรกหลังจากเวลาผ่านไป1 เดือนร่างของคนสามคมนั้นก็ได้บินอยู่ในอากาศนะครับและพุ่งตรงลงไปยังภูเขาตอนนี้พวกเขาจั่วฟานลีจิงเตียนและขี้ยานเฮยนั้นก็ได้มาถึงยังตำหนักตันเจียเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่หน้าประตูนั้นก็สลักตัวอักษรสีทอง3คำตันเจียซองซึ่ง จั่วฟานก็ให้สัญญาณนะครับและกระซิบกับพวกเขาว่าเอาล่ะพวกเจ้านั้น รอก่อนข้านั้นจะไป เพียงแค่คนเดียวในที่แห่งนี้นั้นมีแค่นักบุญกับป้าแก่ๆที่เหลือก็ไม่ต้องหวาดกลัวอะไรทำตามแผนต่อไป พยักหน้าในทันทีนะครับพวกเขาทับกอดหมัดทำการจัวอี้และพูดอย่างเข้มขรึงว่ารับทราบพ่อบ้านจั่วด้วยการไอแห้งๆนะครับ <coughs> จั่วฟานของเราก็เดินมาอย่างสบายๆแต่ทันทีที่เขามาถึงยังเขตหน้าประตูบัดนี้ก็ได้มีกลุ่มสาวกนะครับหญิงงามก็ได้ปรากฏขึ้นฟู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  หญิงงามจำนวนมากที่เป็นสาวกลูกศิษย์ของตำหนักตันเจียนั้นก็ได้ปรากฏเพื่อต้อนรับหรือว่า เชิญจัวฟานเข้าไปข้างในหรือไม่รู้ว่าพวกนางนั้นจะมีความคิด หรือจะทำอะไรแต่ว่าอย่างไรก็ตามจัวฟานของเราก็เปิดก่อนได้เปรียบนะครับโย่ว่ายังไงล่ะศิษย์พี่ไม่ได้เจอกันนานนะเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าฟางมิงนะครับเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็พูดขึ้นด้วยความโมโหเฮ้เจ้าบ้าใครเป็นศิษย์พี่ของเจ้ากันมองขึ้นนะครับพร้อมกับเบะปากเอาล่ะเจ้ามาที่นี่คนเดียวงั้นเหรอไม่มีใครมาคอยปกป้องนี่มันเป็นไปได้ยังไงจัวฟานยักไหล่นะครับด้วยท่าทีที่เจ้าเล่ห์จากนั้นมีรอยยิ้มลึกลับจากมุมปากของเขาจัวฟานของเราก็ไม่รอช้าพูดขึ้นในทันทีว่าแน่นอน ข้านั้นไม่มีความจำเป็นที่จะให้ใครต้องมาปกป้องข้าในวันนี้เนื่องจาก มันเปลี่ยนไปแล้วสว่างเปลี่ยนเป็นมืดทำไม งั้นเหรอเพราะว่าวันนี้นั้น ในฝั่งของผู้ศักดิ์สิทธิ์เมธีแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่6นั้นเขาได้เชิญข้ามาด้วยตัวเองข้าจึงไม่ต้องนำพาหรือว่า เอายามผู้พิทักษ์มาคอยดูแลท้ายสุดนี้ ข้านั้นก็ ไม่มีอะไรมากเนื่องจากในฝั่งของตระกูลหลัวของข้านั้นมีเพียงแค่ผู้ที่อยู่ในระดับราชันวิญญาณขั้นต้นมันไร้ความหมายอยู่ดีต่อให้ข้าพาพวกเขามาที่นี่ ด้วยการที่จัวฟานพูดเช่นนี้นะครับฟางมินนั้นก็อดไม่ได้ที่จะกรอกตาและพูดขึ้นในทันทีว่า สิ้นหวังสิ้นหวังจริงๆดูเหมือนว่าสุนัขรับใช้ที่อยู่รอบๆจากวัดปีศาจเจ้าเฉิงเนี่ยมันนั้นมีแต่สวะทั้งสิ้น ในฝั่งของจัวฟานนั้นนะครับก็อดไม่ได้ที่จะยิ้มและพูดขึ้นในทันทีว่า คอยดูเถอะต่อให้เป็นสุนัขที่ไร้ค่านั้นหากเราสามารถจัดการและมีวิธีการแผนการที่สมบูรณ์มันก็จะทำให้มังกรในท้องถิ่นนั้นถูกสยบได้เช่นกันฮ่าฮ่าฮ่าใบหน้าของฟางมินนั้นอดไม่ได้ที่จะโกรธมากนะครับและแล้วในเวลานี้ร่างกายของนางนั้นสั่นสะท้านปลดปล่อยคลื่นพลังอันน่ากลัวออกมาและพุ่งไปที่ทิศทางของจัวฟานแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับจัวฟานของเราหาได้สนใจไม่เขานั้นพูดเบาๆว่าเฮ้เฮ้เฮ้ใจเย็นสิคราวนี้นั้น ข้ามาที่ตำหนักตันเจียผู้ที่เชิญนั้นเป็นถึงเมธีแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์หากเจ้าทำร้ายข้าข้าเกรงว่าแม้แต่อาจารย์ของเจ้านั้นก็จะปกป้องเจ้าไม่ได้ในวันนี้เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับฟางมินก็สั่นเทาและหยุดจากนั้นจ้องมองที่จัวฟานด้วยความโกรธท้ายสุดแล้วนางทำได้เพียงแค่ระงับอารมณ์ของตัวเองและผู้คนอื่นๆนั้นก็ได้โบกมือเชิญจัวฟานเข้าไปในทันทีว่าได้โปรดตามเรามา ถูกต้องแล้วนี่ในที่สุดเจ้าก็รู้วิธีการปฏิบัติต่อแขกแล้วคนของตำหนักตันเจียเนี่ยก็ไม่ได้เลวร้ายนะ <laughs> จัวฟานเดินเข้าไปนะครับพร้อมกับรอยยิ้มที่เจ้าเล่ห์ในฝั่งของฟางมินนั้นนางดูเหมือนว่าจะเป็นผู้หญิงที่สามารถกินคนได้ในเวลานี้นางเกลียดจัวฟานเข้าใส่ ด้วยรอยยิ้มที่เย็นชานะครับ ฟางมินนั้นก็ได้พูดอย่างประชดประชันว่า ดูเหมือนว่าศิษย์น้องชิงเฉิงนั้นข้าเกรงว่าเจ้าจัวฟานเอ๋ยเจ้าจะไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นนางอีกในชีวิตนี้เอ๋หมายความว่ายังไงจัวฟานนั้นเปลี่ยนสีหน้าในทันทีเขาถามขึ้นอย่างเร่งรีบฟางมินที่ยังคงเดินมาพร้อมกับจัวฟานนะครับก็ได้เยาะเย้ยพูดขึ้นในทันทีว่าชิงเฉิงน่ะตอนนี้ ได้ทำการมั่นกับเมธีแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยอาจารย์นั้น เป็นคนที่ตกลงปรึกษาหารือและพูดคุยเรื่องนี้ท้ายสุดแล้ว เนื่องจากนางนั้นไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนางนั้นจึงต้องการที่จะหลบหนีและนางนั้นจึงได้ถูกกักขังอยู่ภายใต้คุกของเราเอาล่ะอาจารย์ที่โกรธมากนั้นจะไม่ยอมให้ใครได้เห็นนางอีก นางนั้นต้องรอเพียงแค่วันที่จะส่งนางไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์เพื่อแต่งงานเจ้าจงจำไว้ดีล่ะเจ้านั้นจะไม่มีวันได้เห็นหน้าศิษย์น้องชิงเฉิงอีกฮ่าฮ่าฮ่าหรือว่าเจ้านั้นจะเอาตัวเองเข้าไปบุกภูเขาศักดิ์สิทธิ์ได้ล่ะ มันไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน จัวฟานของเรานะครับพยักหน้าและดูเหมือนว่าทุกอย่างนั้นจะอยู่ภายใต้สิ่งที่เขาขาจัวฟานของเรานะครับผู้เจ้าเล่ห์ดูเหมือนว่าเขาจะอ่านเกมได้ขาดเป็นอย่างมากบัดนี้นั้นลีจิงเตียนรวมไปถึงชี่ยานไทยที่อยู่ใน ทิศตรงข้ามนะครับที่แอบอยู่จัวฟานของเราก็ให้สัญญาณในทันใด ลีจิงเตียนและคียานไทยนั้นก็แสดงถึงความเข้าใจจัวฟานของเราในที่สุดเขาก็สามารถล้วงความลับจากฟางมินได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากจัวฟานของเราที่ทำไปทั้งหมดนี้นั้นก็เพื่อที่จะจงใจทำให้ฟางมินผู้นี้นั้นโกรธและ ให้นางนั้นได้คลายข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของชูชิงเฉิงมาด้วยตัวเองถึงแม้ว่าผู้หญิงคนนี้นั้นจะใจร้ายแต่ดูเหมือนว่าลึกๆแล้วนางนั้นก็ไม่ได้ เลวร้ายเสียทั้งหมดเอาล่ะ นางนั้นอาจจะ ไม่มีความคิดที่จะ รัดกุมกับสิ่งที่ตัวเองพูดท้ายสุดแล้วมันง่ายมากที่จัวฟานนั้นจะจัดการล้วงความลับในครานี้การที่จัวฟานสามารถทำให้นางนั้นเปิดเผยความลับทั้งหมดของนิกายเราก็จะได้รับรู้แล้วว่าชิงเฉิงนั้นถูกขังไว้ยังสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อรอส่งตัวเข้าเรือนหอไปภูเขาศักดิ์สิทธิ์และแน่นอนครับการมาของคียันไทกับลีจิงเตียนหน้าที่ของเขาในวันนี้นั้นหาได้ใช่การปกป้องจัวฟานแต่เพื่อไปยังทิศทางนั้นไปยังสถานที่นั้นเพื่อดำเนินการบางสิ่งบางอย่างนั่นเองอนิจจาหยานหวงเอ๋ยเจ้าตำหนักตันเสียตันเจียเจ้านี่นั้นสอนลูกศิษย์ได้ดีจริงๆจัวฟานของเรานั้นนะครับยิ้มเยาะอยู่ในใจมองและพยักหน้าให้กับฟางมินด้วยความพึงพอใจ ท้ายที่สุดแล้วนะครับในเวลานี้ฝางมินเมื่อเห็นเช่นนั้นแทนที่จั่วฟานมันจะโกรธทำไมมันถึงมีปฏิกิริยาเช่นนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ข้านั้นกำลังกระตุ้นและทำให้เขาจั่วฟานโกรธแต่ทำไมเขาถึงไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆเลย ศิษย์พี่นอกจากนี้นะครับจั่วฟานนั้นทำเสียงแผ่วเบาและพูดขึ้นในทันทีว่า ศิษย์พี่ฝางมินทำไมเจ้านั้นถึงมีความสุขมากที่ชิงเฉิงนั้นถูกส่งไปที่ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ล่ะท้ายสุดแล้ว ในฝั่งของภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นล้วนแล้วแต่เป็นแดนของผู้ที่ทรงพลังและเยี่ยมยุทธ ผู้ที่ได้ไปที่นั่นนั้นต่างก็พึงพอใจทุกคนนั้นต่างก็ใฝ่ฝันมันอยู่ห่างไกลจากการเข้าถึงและแน่นอนตามความเข้าใจของข้า ข้าบอกได้เลยว่าผู้คนนั้นควรจะอิจฉานางต่างหาก ท้ายสุดแล้วนะครับในเวลานี้จั่วฟานของเรานั้นดูเหมือนว่าจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจิตใจของผู้หญิงคนนี้นั้นแท้ที่จริงแล้วเขาคิดนางคิดอะไรกันแน่ เมื่อใดก็ตามนะครับในความเป็นจริงหากชิงเฉิงได้ไปที่นั่นนางจะไม่มีทางเทียบได้อีกฝั่งมินนั้นไม่สามารถเอาชนะได้ในส่วนรูปร่างลักษณะการบ่มเพาะและอื่นๆท้ายสุดแล้ว ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่นี่ไม่มีผู้ชายหัวเราะคิกคักไม่หยุดนะครับเราสาวกคนอื่นๆนั้นก็แก้มแดงและปิดปากยิ้มฟางมินยังคงจ้องไปที่ทิศทางของจัวฟานดวงดุเดือดและกัดฟันด้วยความโกรธการที่จัวฟานพูดแทงใจดำนี้นั้นมันทำให้นางอดไม่ได้ที่จะไม่ มันทำให้จัวฟานการทำของจัวฟานนั้นทำให้นางโมโหเป็นอย่างมากสิ่งที่จัวฟานพูดนั้นจริงๆแล้วมันก็ถูก เนื่องจากแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นถือได้ว่าเป็นสถานที่ในฝันของ คนทุกคนที่อยู่ยัง ที่แห่งนี้เลย ในเวลานี้นะครับฟางมินได้ถอนหายใจสิ่งที่เจ้าพูดนั้นมัน หลังจากนั้นนะครับฟางมินนางก็ได้สาธยายว่าตัวเองนั้นดีเลิศประเสริฐศรีดีกว่าในส่วนของชิงเฉิงทุกด้านไม่ว่าจะเป็นพลังความสามารถทักษะซึ่งมันก็ไม่ผิดเสียทีเดียวนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามจั่วฟานของเรารู้ดีว่าชิงเฉินนั้นมีบางอย่างเนื่องจากนางนั้นมีปูมหลังที่เป็นจุดต้นกำเนิดและดูเหมือนว่าหยานหวงเจ้าตำหนักตันเจียนั้นต้องการบางสิ่งบางอย่างจากนาง ซึ่งในนี้นะครับฟางมินมันไม่รู้เนาะแต่ว่าเราทุกคนก็ได้รู้ไปแล้วในตอนที่อยู่ทะเลมืดนั่นก็คือในฝั่งของชิงเฉิงนั้นได้มี ชิ้นส่วนเศษเสี้ยวของพลัง ระดับอาณาจักรจักรพรรดินะครับว่ากันว่าใครสามารถนำสิ่งนี้ออกมาหรือว่าได้ครอบครองมันก็จะมีโอกาสที่ไปยัง จุดสูงสุดของระดับพลังที่ยิ่งใหญ่เทียบเท่ากับเหล่าตำนานระดับของผู้ที่อยู่ในขั้นอาณาจักรจักรพรรดินั่นเอง และแล้วก็ใช้เวลาพูดคุยกันอยู่อีกสักพักหนึ่งในที่สุดจัวฟานของเราก็ได้มาถึงห้องโถงแล้วบัดนี้ผู้ที่รออยู่นั่นก็คือเจ้าตำหนักตันเจียยานห่วงรวมไปถึงนักบุญ เมธีแห่งภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่6อย่าง เมิ่งเสี่ยวเฟิงเอาละสิครับ เขานั้นต้องการที่จะพูดคุยหรือว่าเจรจาทำอะไรกับจั่วฟานแน่ และจั่วฟานของเรานั้นจะจัดการรับมือกับสอง จิงจอกเจ้าเล่ห์นี้ได้อย่างไรกัน เดี๋ยวก็มาเอาใจช่วยในตอนหน้านะครับ ตัดภาพมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเปิดมาที่ในฝั่งของภูเขาถ้ำแห่งหนึ่งที่เป็นถ้ำขนาดใหญ่มีความสูงขนาด 10 เมตร ท้ายสุดแล้ว เราก็จะได้เห็นในฝั่งของชิงเฉิงนั้นนางอยู่ที่นี่ และมีคนเฝ้า รอวันที่จะส่งนางนั้น ไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์ เราก็มาเอาใจช่วยกันในตอนหน้า ว่าจะมีใครมาช่วยชูชิงเฉิงได้สำเร็จหรือไม่ยังไงวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวในตอนหน้าเรารู้กันแน่ เมืองเซียวเฟิงมันคิดจะเจรจาอะไร รวมไปถึงพระเอกของเราจะสามารถช่วยชิงเฉิงได้หรือไม่ สวัสดีครับ